สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ 23 มกราคม 2566 นะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์ขึ้น 2 ค่ำเดือน 3 ปีขานนะครับ วันนี้สีที่โดดเด่นทางด้านโชคลาภเลยนะครับก็จะเป็นสีม่วง สีที่ช่วยในเรื่องของการอุปถัมภ์นะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับเรามาเช็คพลังงานไพ่ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันว่าวันไหนจะเฮงวันไหนจะปังนะครับหรือวันไหนจะโดดเด่นเรื่องอะไรนะครับถ้าไม่ดีแก้ไขอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆนะครับ และคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะฮะจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกช่วยติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับคุณสามารถติดต่อได้ที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับคนที่ชมทาง YouTube นะครับแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ใน inbox ของหน้าเพจไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับมา ตั้งจิตอธิษฐานนิ่งๆสัก3วินาทีนะครับ แล้วมาดูกันว่าไพ่ จะบอก อะไรในวันที่คุณเกิดทั้ง7วันครับเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่8ถ้วยนะกิจการของคุณไพ่บอกว่าวันนี้นะจะทำอะไรต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับอารมณ์อย่าร้อนนะครับหลีกเลี่ยงการปะทะการมีปากเสียงในการงานจะดีที่สุดเพราะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ การเงินครับวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับทำอะไรนะครับอย่าเพิ่งใช้จ่ายเยอะเพราะว่าวันนี้การเงินยังติดขัดอยู่สุขภาพครับให้ระวังนะฮะปัญหาในเรื่องของความดันสูงความเครียดนะครับ คนโสดวันนี้ความรักมักจะมีปัญหามีปากมีเสียงกันนะครับ ยังไม่สมหวังคนที่มีคู่ให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะฮะการทะเลาะการมีปากเสียงเพราะฉะนั้นแล้วนิ่งไว้ก่อนนะครับบางครั้งบางทีเดินหนีซะก็ได้นะครับก็เป็นการแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่8ถ้วยนะฮะไพ่แห่งการแตกแยกทำบุญเสริมดวงด้วยการไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะฮะเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนและสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายแว่นตาไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Hermit นะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะครับในวันนี้ต้องนิ่งต้องไหว้ครูบาอาจารย์นะครับและจะนำพาความโชคดีในงานของคุณมาให้ท่านที่จะไปทำงานต่างประเทศถือว่าดีมากๆนะครับ การเงินครับวันนี้จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์หรืองานที่คุณทำอยู่กำลังจะ นำเงินหรือนำโชคลาภมาให้ สุขภาพนะให้ดูนิดนึงในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับเพราะว่าบางครั้งบางทีคุณทำงานหนักจนไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองคนโสดนะครับวันนี้ความรักของคุณยังไม่สมหวังนะครับมันดูแบบเงียบๆเหงาๆนะฮะคนที่มีคู่นะบางทีบางครั้งนะคุณดูนิ่งๆเกินไปนะฮะจนบางครั้งเนี่ยความรักมันชักจะยังไงยังไงเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจน คนวันจันทร์ครับได้ไพ่ The Hermit ไพ่ฤาษีนะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำวัดใหญ่ๆนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ถวายภัตตาหารถวายสังฆทานอันมียาน้ำนะครับ น้ำปานะน้ำผลไม้ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระฤาษีทั้ง108พระองค์องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่8ไม้เท้านะฮะกิจการของคุณในวันนี้ไพ่บอกว่านะต้องขยันนะจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะอัดงานมาให้เรานะครับเพราะว่าท่านเห็นว่าคุณทำได้แล้วก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับการเงินวันนี้จะมีโชคลาภนะครับจากสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นถือว่าโชคดีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สุขภาพนะวันนี้ก็ให้ระวังการเจ็บป่วยอากาศไม่ค่อยดีภูมิแพ้นะครับคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมาแบบฟลุกๆนะฮะอยู่ๆก็มีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่มีคู่นะครับความรักของคุณนั้นจะได้รับข่าวดีหรือจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของคุณนะครับคนวันอังคารได้ไพ่8ไม้เท้านะครับเป็นไพ่แห่งความขยันและผู้ใหญ่เมตตา ทำบุญเสริมดวงด้วยกันนะครับไปบริจาคโลหิตนะครับปล่อยปลาสัก9ตัวทำบุญโรงพยาบาลถวายสังฆทานอันมีมีดโกนที่ตัดเล็บเข็มด้ายพลาสเตอร์พันแผลไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระราหูครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธ ได้ไพ่เด็กถือดาบนะฮะ กิจการของคุณวันนี้ไพ่บอกว่าจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ทุกอย่างก็จะเริ่มดีนะครับการเงินครับในวันนี้จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินระวังเรื่องความขัดแย้ง สุขภาพนะฮะก็โรคประจำตัวเก่าๆนะฮะก็กำลังจะกลับมาเพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้อง ดูแลสุขภาพกันด้วยคนโสดครับวันนี้นะคุณเป็นฝ่ายที่งองแงงงี่เง่าพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงการไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความรักเนาะคนวันพุธได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับเป็นไพ่แห่งปัญหาจุกจุกจิกจิกนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆทำบุญการศึกษาถวายสังฆทานอันมี อุปกรณ์เครื่องเขียนสมุดดินสอร่มและรองเท้าครับ ไหว้พระประจำวันเกิดพุธกลางวันนะครับไหว้พระปางอุ้มบาทนะฮะขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ได้ไพ่ห้าไม้เท้านะครับวันนี้กิจการของคุณไพ่บอกว่าจะมีความยุ่งเหยิงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นรีบเคลียร์อะไรได้ก็เคลียร์นะครับอย่าปล่อยให้คาราคาซังนะครับการเงินนะวันนี้ยังไม่สมหวังนะครับแหมการเงินมันดูจุกจุกจิกจิกไปหน่อยเนาะนะครับปัญหาก็เยอะนะ สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังเรื่องโรคกระเพาะความคิดความเครียดของตัวคุณเองนะครับคนโสดนะครับวันนี้เนี่ยยังไม่สมหวังเพราะคุณเป็นคนคิดเยอะนะครับอะไรก็ดูวุ่นวายดูยุ่งเหยิงไปหมดนะครับคนที่มีคู่นะครับพยายามอย่านำปัญหาอย่านำอะไรเข้าบ้านเรานะครับนะก็นำแต่รอยยิ้มงานทิ้งไว้ที่ทำงานบ้างก็ได้นะครับนะอย่าหอบกลับมาเลยเพราะถ้าหอบกลับมาคุณก็ไม่มีเวลาให้ครอบครัว คนวันพฤหัสได้ไพ่ห้าไม้เท้านะครับเป็นไพ่แห่งความยุ่งเหยิงทำบุญเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถวายสังฆทานอันมีหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์สื่อธรรมะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือว่า พระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผม ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะฮะคุณจะทำอะไรกิจการเล็กๆหรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยถือว่าดีนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับการเงินนั้นจะได้มาเป็นกอบเป็นกำนะครับนะเก็บเล็กผสมน้อยสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงครับไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรสักเท่าไหร่นะครับคนโสดครับวันนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณจะมีคนมาแอบรักนะครับมีคนมาแจกขนมจีบคนที่มีคู่นะครับวันนี้เนาะปัญหาของคุณในเรื่องของความรักนั้นได้คลี่คลายไปแล้วทุกอย่างเริ่มมีความสุขและดีขึ้นแน่นอนครับคนวันศุกร์ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับเป็นไพ่การเริ่มต้นกิจการใหม่ๆนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานอันมีหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟันไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงขอพรขอโชคลาภจาก ไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือพระพิฆเนศก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่9ดาบนะครับ กิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่คิดเยอะนะครับวิตกจริตวิตกกังวลเพราะฉะนั้นแล้วปล่อยวางซะบ้างนะครับคิดเยอะไปก็ไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นิ่งๆแล้วค่อยๆปรับตัวให้เรียนรู้กับ ทุกๆความท้าทายที่เข้ามานะครับการเงินครับวันนี้ยังไม่มีนะครับโชคลาภเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วให้ไหว้พระภูมิเจ้าที่ก่อนนะสุขภาพวันนี้จะเกิดจากความเครียดความคิดเยอะของตัวคุณเองนะครับคนโสดวันนี้ความรักยังเครียดอยู่เลยนะครับยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาเนาะคนที่มีคู่ครับนะปัญหาในเรื่องชีวิตคู่ของคุณนั้นนะครับมันดูจะเครียดสักหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรคุณคิดเยอะไปเองนะครับคนวันเสาร์ได้ไพ่9ดาบเป็นไพ่แห่งการหมกมุ่นในเรื่องของความเครียดนะครับทำบุญเสริมด้วยการไปทำความสะอาดวัดไปกวาดลานวัดล้างห้องน้ำวัดนะครับถวายสังฆทานอันมีสังฆทานยานะครับทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดวัดด้วยนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปรกนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระภูมิเจ้าที่นะครับ